โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ
เอาดิ
โอเค อันนี้มาไง โอเคป๊อปอ่ะเริ่มแต่ผลลักเก็ตเลย
เฮ้ยชื่อชื่อกูชื่อกู
โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับอีกช่องหนึ่งชื่อว่า ฟูจิใช่ปะ
ช่องเองอะไรจะเรียกข้าว่าจู
โอเค กูไม่รู้ กูจะเรียกมึงว่าอะไร
เออกระลงกระลงคลิปช่องเองเฮ้ยอ่าเราเราจะมาจัด
โอเคทุกคนนะ
tier list ผลปีศาจในเกม Blox Fruits ปีศาจ Blox Fruits โจโจตอนเที่ยงคืนนี่
โอ้โหใจเย็น โอเค เริ่มแต่ผลล็อกเก็ตเลย
ผลล็อกเก็ตที่มึงคิดว่ายังไงวะ skill มันเป็น
ผลล็อกเก็ตมัน คือผู้เล่นใหม่มันมันไม่ค่อยดีอะก็กลางๆนะไม่รู้
แต่ว่ากูว่า skill มันก็เท่อยู่นะ
งั้นเอาไป E แล้วกัน E ได้อยู่
เออได้ skill tier E tier
เอาไปผลสปินก็ก็มันมันกากเลยอะผลสปินอะ
tier E ด้วย กู tier G เลย
ทีเลยเหรอ
G เลยอะขยะเลยอะ
โอเคเอ้ยอันอันนี้ผล rework มาใหม่ก็ดีนะเว้ย มันดีอะ
อันนี้ rework มาใหม่ skill เท่มากกูอารมณ์เหมือนซุยริวอะ
มันดีว่ะเอาไปดี
ไปหมด tier tier C ไป C ไปเลย
อ่ะซี อ่ะทุกคนก็ผลสปริงก็ ก็มันมันก็ไม่ได้ rework เยอะอะไรขนาดนั้นแล้ว damage แต่ละ skill ก็โดนยากมาก
F
จริง อ่ะ
ผลระเบิดเฮ้ยผลนี้ดีมากผลนี้ไปอยู่
ผลระเบิด
tier C คู่กับผลบากี้แล้วเพราะว่าผลเนี้ย มัน skill มันแรงแล้วมันเท่มาก skill แต่ละ skill มันอะ
เฮ้ยผลควันผลควันก็ก็ก็ดีว่ะเป็นผลสายโนเกียแต่ว่า
แต่บาง skill ก็ ผลควันเป็นผลที่ฟาร์มง่ายมากๆถ้าเกิดได้ skill F แล้วอะ
ก็ก็สี่
ไปอยู่กูให้ tier กูให้ tier C เหมือนกัน แต่กูชอบมาชอบมาผลระเบิดด้วยเอาไปอยู่ tier หน้าไปเลย
ผล ผลหนามผลหนามมันนี่แบบมันมันกลางยังไงไม่รู้อะ
F
จริง
ไม่ต้องอธิบายมา
อันผลไฟ ผลผลไฟก็ดีอยู่นะแต่มันมีเอาวีคด้วยเอาเอาไปดีด้าน ไม่ก็บีอ่ะบี
อุ้ย B เลียว เอ้ยเอ็งเอ็งไม่มี tier S S บวกเหรอวะ
เออลืมเลย
ขออันนี้เพิ่มทีอ่ะ
เพิ่มหน่อยเพิ่มเทีย เพิ่ม ไงวะ
S S บวกเข้ามา stop คลิปก่อนไหมแล้วไปเอา S S tier เข้ามาก่อน
โอเคทุกคนอ่ะได้แล้ว
เราจะต้องอธิบายผลบางผลด้วย เช่นผลฟาลคอนต่อไปนี้
อ่ะคนฟอลคอนจะเอาอย่างไรผลฟอลคอนดีวะ คือมันมันมัน
ผลฟอลคอนเรียกได้ว่าเป็นผลแบบผล ผลฟอลคอนเป็นผลที่ดีมาก เทพเท่และสุดยอดเพราะงั้นกูให้ tier F
กูให้ตีสิ อ่ะ F F อ่ะน้ำแข็งนี่ถือว่าดีฟาร์มดีอยู่เอาไป A เดี๋ยว ผลทรายก็ ไม่ได้ดีอะไม่ได้เทียบก็เอา C ไป ผล dark อะผลผล dark อะ
ถ้าทำตื่นถือว่าดีมาก
ก็ก็เอาไปอยู่กับเอาไปอยู่กับเออทรายเหมือนกันแล้วกัน
เอาไปอยู่กับน้ำแข็งเลย
อือหือโอเคผลเพชรก็ ก็ผลผลเพชรเมื่อก่อนก็กากอะตอนนี้มัน rebirth ก็ก็กดได้ก็
มันดีขึ้นเยอะเลย ดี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 ขึ้นเยอะ
A ผลแสงผลแสงอันนี้เอาไปเลย S
ใช่ผู้แสอยู่ระดับ S เลย
โอ้ยผลยางไม่ต้องคาดถึง F
C
C หรือ
ยางก็ดีนะเว้ยถ้าเคยใช้เป็นอ่ะ
ผลผลบาเลียอันนี้อันนี้จากจนให้อภัยไม่ได้ F ผลผีก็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 ดีอยู่ก็เอาไปอยู่กับผลเกต เว้ยผลแมกมาอันนี้ดีอันนี้อันนี้ดี
แม็กมาโอ้แม็กมา S S บวก
เออเอสบวกมันล่าเจ้าดีมาก เว้ยผลผลสั้นก็ก็ก็ถ้าธรรมดาก็ก็
ใช่
B ไป
B แบบ B
อืม
ผลพระโอ้โห
ผลพระมึง
เรื่องฟาร์มผลนี้ เรื่องฟาร์มผลนี้ยืนหนึ่งในเรื่องล่าเจ้าผลนี้ที่ F เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ล่าเจ้าฟาร์มเพราะงั้น S เลย
เออ ผลเลิฟนี่นี่อันนี้อันนี้อ่าไป A แล้วกัน
ใช่ฟาร์มดีนะถ้าเกิดได้ skill best friend แล้วอ่ะ
อืมก็จริงแต่ว่า ผลได้สิผลผลได้มันไม่ได้มันไม่ได้ดีแล้วไม่ได้กากเลย
B
ไม่ผลผล
B เป็น tier ขยะ
ผลผล
B แบบ คนเยอะมาก
คือผลผลผลเสียงนี่ก็ก็ก็ธรรมดาไปไป S แล้วกัน
ใช่
หรือว่าไป A วะ A
S S พอแล้ว S
อ่ะผลฟินิกผลฟินิกอันนี้ก็ S ไป
โอ้โหอัน S S เลย
ว้าว <laughs> อันนี้แบบเล่นเป็นนี่คือโคตรโหดอะมึงเลือดน้อยมึง
ใช่
buff แบบมัน buff มาแบบเลือดเต็มอะ
แล้วถ้าเกิดเล่นเป็น ทุกคนอันนี้ถ้าเกิดทุกคนเล่นผลฟินิกซ์เป็นนะ สามารถล่าเจ้ากับ ซี ซี Event ได้ดีมาก
โอ้กดผิดกดผิด ถูกป่าวะ
ผลผลประตู ผลประตู
ประตู
tier B
เอออันนี้ก็ไม่ได้ค่อยดีหรอกแต่ว่าถ้าเกิดแบบไอ้นี่พีพีเป็นนะก็ก็ดีมาก
เพราะ แล้วเดี๋ยวนะอยู่กันนะอันนี้เราจะแค่ผลใช่ไหม
ใช่ทำไม
ถ้าเอาแค่ผลพระไปอยู่ล่างสุดเลย
เออเพราะผลพระมัน
มันทำอะไรไม่ได้นะถ้าเกิดไม่ใช่มัดกระดาษ
อืมใช่ เอ้าแล้วผลพระ
เอาพระไปอยู่ล่างสุดเลย
ผลพระกลัว ผลพระกลัว
อ้าวทิ้งของจริงกันทีนี้
เอ้าผลพระหาย
เอ้ยพระหายครับพระหาย
อืมแป๊บนึง
ใครก็ได้ตามหาพระผมหน่อย
สีพระออกมาก่อน พระกูอยู่ไหนนี้ไงพระ อ่ะพระ
ผลร็อก
บี
ล่างสุดเลย
ล่างสุด F เป็นถ้ามึง
ยิ่งกว่า F อีก
G H
ใช่นั่นแหละ ทำอะไรไม่ได้นะถ้าเกิดมึงไม่มีดาบกับหมัด
อุ้ยไอ้บนไฟ
ต่อไปผลไป
ไฟฟ้าก็ก็ก็ A อะ A
ฟ้า A ดีมาก
ผลต่อไปผลผลอะ
ผลหิมะ
หิมะ
ผลหิมะบางคนอาจคิดว่ามันไก่นะแต่ว่าตรงมันดีมาก ไป
S
กูให้ tier S เลย
ผลไดโนเสาร์อันนี้แบบดีมาก S S
ใช่ใช่ คนนี้ถ้าเกิดไปให้ S ให้บวกก็ไม่ได้แมมมอสยังจะต้องพูดอะไรกับแมมมอสอีกไหมครับ
ไม่ มันกากมากเมื่อแบบถ้าเกิด ไม่มีไม่มี
S S
skill F มากคือแบบมันตายยากมาก
ใช่
A
ส่วนผลมดโอ้โหต้องพูดอะไรอีกไหม
S
S บวกอยู่แล้ว
S
ผลพิษ ผลพิษล่ะ
ผลพิษก็มัน ถ้าเกิด skill skill มันไม่ค่อยแรงแต่ว่ามันมันแรงเพราะติดพิษเว้ย
ใช่ผลก็ไปอยู่ S
อ่ะไป S เอา S โอเค
ต่อไปผลคอนโทร จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไป
คอน
A พอ
โอเอ
ผลบิ๊กมัมผลนี้ถ้าเกิดเล่นเป็นก็เป็นผลที่โหดมากพอกันไปอยู่ S เลย
วับปึ๊บ
คือผลเสียจะไม่ต้องพูดอะไรถึงมันทั้งนั้นจับไปอยู่ S S บวกก็พอ
เออ
คิซึเนะถ้าไม่ให้ S S บวกหน้าสุดก็ไม่ได้แล้วล่ะนะ
เออจริง
อยู่หน้าสุดเลยหน้าหน้าสุดของ
อุ้ย
S S เลย
อันนี้อันนี้มันก็ดีนะเว้ยถ้าเกิด พี พี เปลี่ยนอะไอเอาไป S พอ
ดีมาก S S
อ่ะ
S S
อ่ะ S S เว้ยผลมังกรเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ก่อนยังไม่มีเวิร์ดเอาไปอยู่ S ก็พอ พระมาจากไหน
ก็จริงพระ
มังกรหมด มังกรหมดอีฟ S F
โอ้ใช่ S S
แล้วก็บท S อันนี้ก็ S S
เออจริงผลมังกรมันมันดีมากอ่าผลพระอันนี้ก็อันนี้ไม่เกี่ยวก็ไปอยู่ระดับเดียวกัน
พระแปรผลเลยเนี่ย โอเค และนี่ก็คือ tier list ผลปีศาจของเรากดบวกนี้
อ่าทุกคนอ่ะประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดอยากดูอีกก็กด
ขอดูแป๊บนึง
กดไลค์แบบเอาสักประมาณขอให้ได้แบบประมาณสองไลค์เดี๋ยวลงคลิปมาอีก ไม่ขออะไรมากโอ้ยขึ้นจังเลยเนาะโอเคบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดกดติดตามช่องเอ่ออะไรวะ เฮ้ยพูดหน่อยดิกูไม่ได้ยิน
ฮะ อะไร
ชื่อช่องชื่ออะไรนะ
จีฟูไงจะใครอีก
โอเคทุกคนก็อ่ะไปละบ๊ายบาย เฮ้ยพวกมึงจะดูกันต่อทำไมเนี่ย
โอเคอันนี้จบเลย
ไปไปแล้ว
นะ
กูจะปิดคลิปแล้วไป มึงไปดูช่องอื่นดิมึงจะไปดูช่องกูทำไมไป เออกูปิดคลิปเองก็ได้